และเป็นดังภูผา
ในเรียว
คุณพัดจะไปไหนครับ
ฉันอยากไปเดินเล่น
ครับ คุณพัดนี่แน่จริงๆเลยนะครับแกร่งกว่าที่ผมคิดไว้อีก
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะ ร้องไห้ฟูมฟาย หรือว่าต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ มันไม่มีประโยชน์หรอกนะ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ ยอมรับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
แล้วคุณไม่กลัวเหรอครับ
กลัวสิ เป็นใครก็คงต้องกลัว แต่ว่าอย่างน้อย ฉันก็มีนายอยู่ข้างๆมันก็ยังพอทำให้ฉันเนี่ยข่มใจได้บ้างล่ะ
คุณพัดจะไปเดินเล่นใช่ไหมครับ เชิญครับ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เอาคุณ
โอ๊ย
ฟื้นแล้วเหรอ นี่ ผมว่าคุณนอนพักก่อนดีกว่านะ
นี่ โอ๊ย นี่นายเป็นใครเนี่ย
ผมชื่อไทย
แล้ว โอ๊ยแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
มีผู้ชายกลุ่มหนึ่ง พยายามจะฆ่าคุณ พวกมันจับคุณโยนลงน้ำ
เฮ้ย โห นี่พวกมันกะเอาถึงตายเลยเหรอวะ
คุณ จะไปแจ้งความไหม
ไม่ต้องละ
นี่คุณไปมีเรื่องกับใครเข้าเนี่ย
รู้ไปก็เท่านั้นอ่ะ โอ๊ย โอ้ย
ผมว่าคุณนอนพักให้รู้สึกดีกว่านี้ก่อนดีกว่านะแล้วค่อยลุกก็ได้ ดูท่าคุณไม่ใช่คนแถวนี้เนี่ย คุณมาทำอะไรที่นี่
มาหาเพื่อน
มาหาเพื่อนนะ ถ้าเจอไหม
เจอ ไม่เจอ คือเจอแล้ว ไม่ได้คุยกัน
คุณบอกว่าเจอเพื่อนแต่คุณไม่ได้คุย เพื่อนผู้หญิงละสิท่า
ก็ทำนองนั้นน่ะ โอ้ย
นี่คุณจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
แล้วนายพอจะมีเหรียญไหมล่ะ
เจ๋งหวด นี่ผมว่าคุณเนี่ยน่าจะไปหาหมอนะ
นี่ ตู้มันปิดแล้วเว้ย นายน้อย นายน้อยเป็นไงบ้าง นี่นาย เฮ้ย ไม่ต้องถามนะ ไอ้หมอนี่เขาช่วยฉันไว้เอง ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คิดซะว่าเป็นค่าเช่าเครื่องมือก็แล้วกัน
ยาครับนายน้อย ตกลงคราวนี้ มันเป็นพวกไหนครับ
ช่างมันเถอะ เรื่องมันแล้วไปแล้ว
ทำไมนายน้อย ถึงไม่อยากบอก
แล้วทำไมเจกถึงอยากจะรู้นักหนา
ก็แค่อยากรู้ว่าเป็นพวกเดียวกับที่ผมคิดหรือเปล่า
ไม่ใช่มั้ง
นายน้อยควรพักสักระยะหนึ่งอย่าเพิ่งออกไปไหน เพราะว่าพวกมันเนี่ย อาจจะไม่แน่ใจว่านายน้อยตายแล้วก็ได้
ขอบใจมากนะเจกฮวน
ไม่เป็นไรครับ นายน้อยพักผ่อนซะนะครับ ครับ ครับท่านประธาน คุณพีทอยู่ที่คอนโดแล้วครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ ครับ
เมื่อเที่ยงวันนี้ได้มีการลอบยิงนางสาวนันนภัทรลูกสาวของนักธุรกิจใหญ่ที่โรงแรมของตัวเอง โดยมือปืนได้ปลอมตัวและแฝงอยู่ในรูปแบบของพนักงาน ซึ่งในการยิงครั้งนี้ยังหาสาเหตุไม่ได้ และที่สำคัญยังไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใคร
อย่านึกว่าผมตาบอด ใครทำอะไรหมกอะไรไว้เนี่ยอย่านึกว่าผมไม่รู้นะ
โอ้ย ร้อนจังเลย โอ้
เป็นดาว
ฮะ ตอนนั้นเป็นดาวค่ะสวยใช่ไหมล่ะคะแนทประกวดชนะเลิศระดับหนึ่งเลยนะคะ
เชลโล
เชลโลหนูเนี่ยเป็นนักเชลโลที่เก่งที่สุดเลยล่ะค่ะฟังเราเคลิ้มทุกคนค่ะ นอกจากหนูจะเล่นดนตรีเก่งแล้วเนี่ยหนูยังร้องเพลงเก่งอีกด้วยนะคะสามารถกล่อมสัตว์เนี่ยให้หลับเคลิ้มไปตามๆกันได้เลยฮ่าฮ่าฮ่า ว้า ฮ่า โอ้
นี่น้องเรียนเกี่ยวกับดนตรีเนี่ย ไม่เห็นจะเกี่ยวกับสัตว์ตรงไหนเลย แล้วแบบนี้ จะมาดูแลสัตว์ได้ยังไงล่ะครับ
ต้องเกี่ยวสิคะแหมดนตรีนะคะช่วยขับกล่อมจิตใจได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะเวลาพี่ฟังดนตรีแล้วพี่รู้สึกสบายใจไหมล่ะคะ
มันก็สบายใจดีนะ เวลาพี่เหงาๆอ่ะ ก็เอาดนตรีมาเล่นเหมือนกัน
เห็นไหมล่ะคะพี่ยังเชื่อว่าดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเลยและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดนตรีเนี่ยแสดงให้เห็นว่าคนเรานะคะมีนิสัยอ่อนโยนรักธรรมชาติรักสัตว์ รักเด็กรักพ่อเด็กเอ้ย อันหลังนี้ไม่ใช่นะคะ สรุปนะคะหนูเนี่ยแหละค่ะเหมาะกับงานนี้มากที่สุดละค่ะ
ก็ได้
เย้
ตกลงรับน้องเข้าทำงาน เดี๋ยวน้องเข้าไปหาคนชื่อไทยนะ เขาจะได้แจกงานให้กับน้อง
เอ่อขอโทษนะคะ <laughs> อืมคุณพอจะรู้จักคุณไทยไหมอ่ะ
ไทยไหนอ่ะที่นี่มีหลายไทย
ไทยไหนเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ตะกี้ก็ไม่ได้ถามเขาด้วยสิ อืม สงสัยจะเป็นไทยกอมั้งไทยกอที่มึงอีกอย่างเงี้ย เอ้ย ฉันล้อเล่นนะแหม นี่นาย นายอย่าไปบอกในไทยนะ เอาไว้ล้อเล่นกันสองคน <laughs> คนอะไร ชื่อไทยก่อ <laughs> แต่ว่าตะเกียหัวหน้าบอกว่าอยู่แถวเนี้ย นายพอจะเห็นไหมอ่ะ
เธอมีธุระอะไรกับเขา
อ๋อ ฉันเป็นพนักงานพาสไทม์เพิ่งมาทำงาน ผู้จัดการบอกว่าให้มารับงานจากหัวหน้าไทย เขาอยู่แถวนี้ใช่ไหมล่ะ
ฉันนี่แหละ ไทยก่อให้เธอว่า
อาจเป็นลมบันดาล ให้เราได้พบเจอ และนั่นก็คือเธอที่